สวัสดีครับ พี่น้องเมื่อนี้กะติดฝนครับ ติดฝน ติดฝนคือฝนบนฟ้าแล้วครับบ่เป็นติดสาวฝน <laughs> ไปไสบ่ได้ครับอยู่สายภูพานคือเก่านะครับอยู่หมู่บ้าน ตีนภูพานบ้าน แถวบ้านโป่งนกแซวครับ พี่น้อง ฝนตกฝนตกแรงครับฝนตกแต่เมื่อวานนี่ครับ สายภูคันฝนตกนิดนึงกับน้ำมันก็สิมาแล้วเด้ ไปไสบ่ได้ครับ พี่น้องเมื่อนี่ อัปเดตสถานการณ์ ตาแก้วอยู่บ้านโป่งนกแซวครับเขตภูพาน ภูพาน แซงบาดาล อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ครับไปไสบ่ได้เมื่อนี่ ชวนพี่น้องมาเบิ่งฝนครับฝนฝนตก อยู่กลางหมู่บ้านอยู่ครับพี่น้องเลย เขตภูพานภูพานภูพานครับพี่น้อง ทั้งบ้านพี่น้องฝนตกบ่เนาะครับบ้านทั้งบ้านโป่งแซวอำเภอสมเด็จที่ฝนตกครับตำบลแซงบาดาลอำเภอสมเด็จ ฝนตก ตกมาแต่เมื่อวานนะครับ ครับไปไสบ่ได้แล้วผมเมื่อนี่ แยกอยู่ในบ้านเนี่ยครับอยู่บ้าน ญาติๆที่ผมมาพัก พิงอาศัยเพิ่น